พระครูนิสัยจริยคุณ ฉายาปัญญาโร นามเดิมท่านชื่อนายวิสุทธิ์นามสกุลแป้นโต แต่ชาวบ้านทั่วไปนิยมเรียกท่านว่าหลวงพ่อโอด ท่านเกิดเมื่อวันที่ 28 เดือนธันวาคม 2460 และบ้านเลขที่ 103 หมู่ที่ 7 บ้านหัวเขา ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ บิดามารดาของท่านชื่อนายชิดและนางตวน นามสกุลแป้นโต มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันรวม7คน การศึกษาท่านสำเร็จการศึกษาวิชาสามัญประถมบริบูรณ์จากโรงเรียนวัดหัวเขา อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาท่านได้อุปสมบทเมื่อวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม 2481 ณ พระอุโบสถวัดหัวเขา อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีพระธรรมไตรโลกาจารย์ หรือหลวงพ่อยอดวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรีเป็นพระอุปัชฌาย์ ด้านการศึกษาของภิกษุสามเณร ท่านเป็นครูสอนนักธรรมของวัดดอนยานาวา เขตยานาวา กรุงเทพมหานคร ในสมัยที่พระอาจารย์กึ๋นเป็นเจ้าอาวาสวัดดอน เป็นครูสอนนักธรรมวัดหัวเขาและวัดหนองศรีนวล อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเจ้าสำนักเรียนวัดจันเสน เป็นกรรมการตรวจประโยคธรรมสนามหลวง หลวงพ่อโอดท่านมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อรุ่งแห่งวัดหนองศรีนวล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สองพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของอำเภอตาคลี ในฐานะที่เป็นหลานใกล้ชิด กล่าวคือ โยมของหลวงพ่อโอดคือนายชิดแป้นโต เป็นน้องชายแท้ๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวล และแม่ของนายชิดแป้นโตและหลวงพ่อรุ่งก็เป็นพี่สาวโยมแม่ของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ดังนั้นหลวงพ่อโอดท่านจึงเรียกหลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมว่าหลวงลุง การศึกษาด้านพุทธาคม เมื่อท่านกลับมาจากการเป็นครูสอนนักธรรม ที่วัดดอนยานาวาแล้ว ได้มาอยู่กับหลวงพ่อรุ่งที่วัดหนองศรีนวล ซึ่งในระยะนี้เองท่านได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อรุ่ง โดยศึกษาคู่กับหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาคร หรือพระครูวิจิตรชัยการ หลวงพ่อรุ่งได้เคี่ยวเข็นและพร่ำสอนท่านเป็นอย่างดี ซึ่งท่านได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่าท่านเองไม่ค่อยจะสนใจเรื่องเรียนเท่าใดนัก แม้หลวงพ่อรุ่งจะแสดงคุณวิเศษทางวิชาที่สอนให้ท่านดูก็ตาม ท่านก็ไม่ค่อยจะสนใจ จนหลวงพ่อรุ่งถึงกับเอ่ยปากต่อว่าท่านว่า ท่านเป็นพระหัวสมัยใหม่ สักวันหนึ่งจะต้องนึกถึงตัวท่าน ท่านได้อยู่ศึกษาวิชากับหลวงพ่อรุ่ง จนกระทั่งหลวงพ่อรุ่ง มรณภาพในปีพ.ศ. 2489 ท่านก็ได้รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองศรีนวลต่อจากหลวงพ่อรุ่ง และในปีนี้เองชาวบ้านหนองศรีนวลชื่อนายออส ถูกลอบยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนฝังในทั้ง9เม็ด จะไปรักษาที่ไหนก็ไม่ได้เพราะเป็นยุคปลายสงคราม ญาติๆของนายออสจึงได้นำร่างที่บาดเจ็บของนายออสมาไว้ที่ศาลาวัดหนองศรีนวล และนิมนต์ท่านให้ทำการรักษา ด้วยความจำเป็น ท่านจึงต้องรักษาให้ ตามที่เขาขอร้อง โดยก่อนที่จะลงมือทำการรักษา ท่านได้จุดธูปอธิษฐานต่อหลวงพ่อรุ่งว่า หากหลวงลุงต้องการใช้วิชานี้คงอยู่สืบไป ก็ขอให้ทำการรักษานายออสให้หาย หากรักษาหายแล้วจะเริ่มเรียนวิชาที่สอนให้ทั้งหมด เสร็จแล้วท่านจึงทำน้ำมนต์ตามที่ได้เรียนมา แล้วนำไปให้นายออสดื่มและพรมตามบาดแผลที่ถูกปืน หลังจากนั้นท่านจึงได้เข้าจำวัดจนเช้ามืด ท่านได้ยินเสียงเรียกว่าหลวงน้าหลวงน้า ผมไม่ตายแล้ว ท่านจึงลุกออกมาดูปรากฏว่าเป็นนายออสที่ท่านได้รักษานั่นเอง ผลออกมาว่าลูกปืนที่ฝังอยู่ในตัวของนายออสทั้ง9เม็ดได้ไหลออกมาทั้งหมด และบาดแผลก็สมานกันดีเลือดหยุดไหล เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาท่าน ท่านจึงหันมาศึกษาวิชาของหลวงพ่อรุ่งทั้งหมดอย่างจริงจัง ส่วนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ระยะที่ท่านอยู่หนองศรีนวลท่านได้ไปมาหาสู่กับหลวงพ่อเดิมเป็นประจำและหลวงพ่อเดิมท่านก็มาหนองศรีนวลอยู่เป็นประจำซึ่งท่านก็ได้ศึกษาวิชาต่างๆจากหลวงพ่อเดิม ทั้งที่วัดหนองโพและที่วัดหนองศรีนวล ต่อมาในปีพ.ศ. 2493 ท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดจันเสน หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ให้ทายกยิ้มทายกใหญ่วัดหนองโพ นำตำราต่างๆของหลวงพ่อเดิมขึ้นรถไฟมาให้ท่าน ได้ศึกษาที่วัดจันเสนอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งหลวงพ่อเดิมได้มรณภาพลงในปีพ.ศ. 2494 จึงนับได้ว่าหลวงพ่อโอดท่านเป็นทั้งหลานและเป็นทั้งศิษย์ ของสองพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังและเกรียงไกรที่สุดของอำเภอตาคลีในยุคนั้น แต่ไม่ใช่ว่าจะมีอาจารย์ที่ท่านได้ศึกษาทางพุทธคม เพียงแต่หลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมเท่านั้นก็หาไม่ ที่ผู้เขียนรู้จัก จากคำบอกของท่านเอง ยังมีอยู่อีก2 องค์คือ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ยุคพ.ศ. 2500 เป็นต้นมา ท่านไปหาหลวงพ่อพรหมบ่อยมาก ท่านบอกว่าท่านไปเรียนวิชากับหลวงพ่อพรหม แต่ท่านไม่ได้บอกว่าไปเรียนวิชาอะไร แต่ที่รู้ๆหลวงพ่อพรหมรักใคร่ในตัวหลวงพ่อโอดมากถึงกับยอมมาปลุกเสกวัตถุมงคลให้ ที่พระอุโบสถวัดจันเสน ซึ่งหลวงพ่อพรหมท่านไม่เคยยอมไปปลุกเสกนอกวัดช่องแคเลย หลวงพ่อเชนวัดสิงห์ตำบลทับยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ท่านไปอยู่เรียนกับหลวงพ่อเชนที่วัดสิงห์เลยท่านบอกว่า ท่านไปเรียนวิชาทำตะกรุดซึ่งหลวงพ่อเชนท่านเก่งมาก ในเรื่องการทำตะกรุดโทน ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าพระอาจารย์ ที่หลวงพ่อโอดท่านได้ศึกษาเล่าเรียนสายเวทพุทธคม มีอยู่4 องค์ดังนี้ 1หลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวล 2หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ 3หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค 4หลวงพ่อเชนวัดสิงห์ แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหงเป็นความเชื่อของคนในวงการพระเครื่องและคนที่ห้อยพระหลวงปู่ทวด และคติความเชื่อนี้เองที่ทำให้มีการสร้างหลวงปู่ทวด ออกมาจำนวนมาก และไม่น่าเชื่อว่าพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งสร้างโดยพระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ทิม อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี เมื่อพ.ศ. 2497 จะโด่งดังสูงล้ำด้วยค่านิยมชนิดไล่หลังพระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียว แม้พระหลวงปู่ทวดจะขึ้นชื่อในเรื่องพุทธคุณว่า แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง กลับไม่มีวัดใดวัดหนึ่งเรียกหรือตั้งชื่อพระหลวงปู่ทวดรุ่นไม่ตายโหงเลยสักรุ่น แต่ชื่อกลับไปปรากฏเป็นชื่อรุ่นของพระสมเด็จรุ่นไม่ตายโหง ของพระครูนิสัยจริยคุณหรือหลวงพ่อโอดปัญญาธโร อดีตเจ้าวาดวัดจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ สมเด็จรุ่นไม่ตายโหงของหลวงพ่อโอดเป็นพระสมเด็จ7 ชั้น ที่คณะศิษย์จากจังหวัดชลบุรีสร้างถวาย เมื่อพ.ศ. 2515 ในครั้งนั้นมีการสร้างพระปิดตาด้วยแต่ไม่เรียกพระปิดตาเป็นรุ่นไม่ตายโหง โดยที่มาของชื่อรุ่นนี้มาจาก2 เหตุคือ ทุกครั้งที่หลวงพ่อโอดนำพระรุ่นนี้ออกมาแจกลูกศิษย์ ท่านมักพูดไว้ระหว่างแจกพระว่า เก็บไว้ให้ดีๆมีแล้วไม่ตายโหง หรือใส่แล้วไม่ตายโหง ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งคือพุทธคุณของพระรุ่นนี้ จากประสบการณ์พุทธคุณเด่นทางคงกระพันและแคล้วคลาด ตามวาจาสิทธิ์ที่หลวงพ่อโอดพูดไว้จริงๆหลวงพ่อโอดท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง ยิ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง ท่านจะนั่งคอยรับแขกอยู่ทั้งวัน หากใครมีเรื่องทุกข์ร้อนใจไปหาท่านท่านก็จะให้คำแนะนำที่ดี โดยไม่เลือกชั้นวรรณะไม่ว่าจะยากดีมีจน มีบางคนขึ้นไปขอเงินขอข้าวของต่างๆจากท่าน ท่านก็ให้โดยไม่ได้หวงแหน บางคน นำของมาเสนอขายให้ท่านท่านก็รับซื้อไว้ ทั้งที่รู้ว่าเป็นของไม่ดีเช่น นำพระเครื่องพระบูชามาให้ท่านเช่า ท่านก็มีเมตตาเช่าไว้ โดยท่านพูดว่าเมื่อชาติก่อนติดค้างเขาไว้ ชาตินี้ก็จึงต้องตามมาทวงคืน ก็ให้ให้เขาไปเถิด จะได้ไม่ต้องติดค้างกันอีก ในการพูดคุยกับญาติโยมที่มาหาท่านจะยิ้มอยู่เสมอ แม้แขกที่มานั้นจะพูดมากจนน่าเบื่อ ท่านก็ไม่มีอาการให้เห็นว่าท่านรำคาญหรือรังเกียจแต่อย่างใด และจะยิ้มต้อนรับอยู่ตลอดเวลา ลูกอมและสีผึ้งสุดยอดวัตถุมงคล ที่มีชื่อเสียงมานานที่สุดของท่าน ซึ่งท่านสร้างตามตำรับของหลวงพ่อรุ่ง มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดและคงกระพันอยู่พร้อม ลูกอมในสมัยหลวงพ่อรุ่งนั้นท่านบอกว่า จะต้องใช้วัสดุต่างๆ คือ 1. ดินเจ็ดเมือง 2. ขี้ตะไคร่เรือจ้างเจ็ดท่า 3. ขี้ตะไคร่เสาตะลุงช้างเจ็ดเสา 4. รังนกหัวงอก 5. ดินอุดโพรงนกเงือก 6. เทียนวิปัสสนาและ7หนังสือตำรา แต่ในสมัยของท่านวัสดุบางอย่างหายากมาก จึงต้องใช้อย่างอื่นแทน และในการปลุกเสกทุกครั้งท่านจะนำเม็ดลูกอมของหลวงพ่อรุ่ง มาผสมปลุกเสกด้วยเสมอ สีผึ้งและลูกอมวัดจันเสนนี้โด่งดังมาก ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า ท่านสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเพียง3ลูกเท่านั้น และได้นำติดตัวไปด้วยเสมอ ต่อมา ท่านมีกิจนิมนต์ท่านจึงไปพร้อมกับพระครูพยอม วัดลาดบำรุงตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี ได้ไปยืนคอยเรืออยู่ริมแม่น้ำ เรือผ่านไปผ่านมาไม่มีแวะรับท่านสักลำกลัวเวลาจะไม่ทันงานที่เขานิมนต์ ท่านจึงนำเอาลูกอมที่ท่านสร้างมาเสกภาวนา พร้อมอธิษฐานว่าถ้าเรือมา ขอให้จอดรับท่าน เรือได้วิ่งไปจนระยะคุ้งน้ำแล้วเลี้ยวกลับมารับท่านทั้งสอง เมื่อนิมนต์ท่านขึ้นเรือแล้ว ท่านก็ถามว่าเมื่อกี้ทำไมไม่จอดรับต้องเลยไปก่อน คนขับเรือตอบว่าพอผมเลยไปถึงข้างหน้าแล้ว เพิ่งนึกได้ขึ้นว่าท่านทั้งสองจะไปไม่ทันฉันเพล จึงย้อน กลับมารับ ดังนั้นการสร้างลูกอมจากวัดจันเสน จึงมีมาจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้จะสิ้นหลวงพ่อโอดไปแล้วแต่ท่านพระครูนิวิตธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเจริญ ก็ได้รับการถ่ายทอดวิชานี้ไว้จากหลวงพ่อโอด จนมีความสามารถที่จะสร้างแจกแก่บรรดาผู้ที่ยังต้องการ ลูกอมของวัดจันเสนอยู่ ทรายเสกที่ศักดิ์สิทธิ์ ในห้องพระหลวงพ่อนาคจังหวัดจันเสน จะมีกระถางธูปขนาดใหญ่ใส่ทรายไว้ตลอดเวลา ประชาชนที่มากราบไหว้หลวงพ่อนาคและหลวงพ่อโอด จะต้องนำถุงใส่ทรายในกระถางธูปนี้กลับไปบ้านด้วยทุกคน เพราะทรายในกระถางธูปนี้หลวงพ่อโอดท่านจะทำการปลุกเสกในตอนกลางคืนทุกๆคืน เชื่อกันว่ามีสรรพคุณในการคุ้มครองป้องกันไฟโจรผู้ร้าย และภูตผีปีศาจได้อย่างดี วันหนึ่งวันหนึ่ง จะมีผู้นำทรายจากวัดเสนไปเป็นจำนวนมาก แม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีผู้มานำทรายไปอยู่เช่นเดิม เนื่องจากหลวงพ่อเจริญเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ท่านจะทำการเสกไว้ในตอนกลางคืนทุกๆคืนเพราะท่านได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากหลวงพ่อโอดไว้เช่นกัน ในวัยที่ท่านชราภาพและป่วย ก็จะปฏิบัติของท่านอยู่เสมอในตอนกลางคืนและตอนเช้ามืด แม้จะป่วยอยู่ในโรงพยาบาลก็ตาม หลวงพ่อโอดท่านป่วยด้วยโรคเบาหวานมานานนับสิบสิบปี แต่ท่านก็ใช้พลังจิตของท่านข่มกลั้นความเจ็บป่วยนั้นมาตลอด ไม่หนักหนาจริงๆท่านจะไม่ยอมให้พาท่านไปโรงพยาบาลเลย จนบั้นปลายของชีวิตอาการเบาหวานของท่านกำเริบมากขึ้น จนเท้าของท่านบวมอยู่ตลอดเวลา คณะกรรมการวัดและศิษย์ของท่าน จึงนำท่านไปรักษาที่กรุงเทพ ที่บ้านมีบ้าง แต่ท่านเองก็ไม่ค่อยจะยอมไป เพราะท่านเกรงใจเขาเหล่านั้นที่จะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาท่าน จนครั้งหลังสุด อาการเบาหวานของท่าน กำเริบมากขึ้นจนไตไม่ทำงานต้องนำเข้าโรงพยาบาลที่กรุงเทพเพื่อล้างไต เมื่ออาการดีขึ้นท่านก็ขอให้ท่านกลับวัด มาอยู่วัดจันเสนได้ไม่นาน อาการของท่านทรุดลงอีก คณะศิษย์จึงนำท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านหมี่ ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านหมี่ได้ไม่นานท่านก็มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2532 เวลา 2 ทุ่มเศษ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชา ปัจจุบันร่างของท่านยังอยู่ที่ตึกนิสิตสามัคคี เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้สักการะบูชาทุกๆวัน สิริรวมอายุได้ 72 ปี 6 เดือน 19 วัน พรรษาที่ 50 ภาพยนตร์ลิเกต้องจ้างให้เลิก วัดจันเสนปกติจะมีงานประจำปีเพียงปีละ3 ครั้งเท่านั้นคือ 1. งานคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อโอด 2. งานวันสงกรานต์ 3. งานวันลอยกระทง ในงานประจำปีทุกครั้ง สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานนี้คือภาพยนตร์ และลิเก ซึ่งที่วัดจันเสนนี้ไม่เหมือนที่วัดอื่นๆ เพราะภาพยนตร์ลิเกที่มาแสดงในวัดนี้จะต้องจ้างให้เลิกแสดงทุกครั้ง ในวันสุดท้ายของงาน หากว่าหลวงพ่อโอดท่านไม่จ้างให้เลิกเล่นแล้ว ทั้งภาพยนตร์ลิเกก็จะเล่นอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะเช้าสายเพียงใด และเป็นเช่นนี้มากว่า 20 ปีแล้ว เหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะภาพยนตร์ลิเกและประชาชนทั้งหลายเชื่อมั่นว่า จำนวนเงินที่หลวงพ่อโอดท่านจ้างให้เลิกแสดงนั้น จะไปตรงกับหวยที่ออกในงวดนั้นๆเสมอ บั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อโอด ท่านมีความประสงค์ ที่จะสร้างมณฑป ซึ่งตัวมณฑปจะใช้เป็นที่บรรจุพระธาตุ ส่วนชั้นล่างจะใช้เป็นที่ประชุมสงฆ์และเป็นพิพิธภัณฑ์ เก็บวัตถุโบราณของเมืองจันเสน ท่านได้มอบหมายให้คุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์เป็นผู้ติดต่อกับสถาปนิก ออกแบบแปลนมณฑปและจัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นสร้างมณฑปขึ้น เมื่อวัตถุมงคลรุ่นนี้สร้างเสร็จท่านก็ปลุกเสกให้เป็นอย่างดีทุกคืน ท่านพูดเป็นในว่าปลุกเสกนี้ให้เต็มที่เลย เพราะคงจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว เมื่อปรับพื้นที่ที่จะทำการก่อสร้างเสร็จแล้ว ท่านก็ได้เป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ เมื่อช่างได้ทำการลงเสาเข็มรากฐานมณฑปเสร็จไม่นาน ท่านก็มรณภาพ การก่อสร้างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อพระครูนิวิตธรรมขันธ์ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจันเสนต่อจากหลวงพ่อโอด ท่านจึงได้ดำเนินการก่อสร้างต่อ ปัจจุบันแล้วเสร็จไปกว่าครึ่งแล้วนับเป็นสิ่งก่อสร้างที่สวยงามและเด่นเป็นสง่าแห่งหนึ่งของวัดจันเสน สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้ก็นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ